สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มแถวที่2กันได้เลยนะคะ แถวที่2นี้เราจะหมุนเข็มมาใช้ เข็ม 6/0 ใครไม่มีใช้ 7/0 เลยนะคะ เริ่มต้นแถวถัดไปนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์คล้องหน้ากับคล้องหลังนะคะ คล้องหน้ากับคล้องหลัง เริ่มต้นด้วยโซ่ 3จากแถวที่2เป็นต้นไปนะคะ เราจะขึ้นโซ่เป็นหลักเท่านั้น แต่เราจะไม่นำมาคิด เป็นหลักนะคะ พอเข้าใจไหมคะ เริ่มโซ่เป็นหลักเพื่อเราจะถักงาน แต่เราจะไม่นำมาคิดเป็นหลักแล้วนะคะ โอเค เริ่มต้นด้วยการคล้องหลัง คล้องหลังหลัก อย่างที่เมื่อกี้ที่บอกว่าตรงนี้20 หลัก โซ่ก็คือหลักที่1ฉะนั้นการคล้องหลังนะคะ เราจะคล้องไปที่หลักโซ่นะคะ แหวกๆหน่อย เพราะเขาจะอยู่ข้างในนะคะ หลักโซ่ตรงเนี้ย หลักเนี้ยค่ะ หลักโซ่ ฉะนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการคล้องหลัง1คล้องหลังทำยังไง คล้องหลังก็คือหมุน นะคะ หมุนขึ้นมานะคะ แล้วก็คล้องกดไปด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้ค่ะ หลักโซ่ เนี่ย ให้เขาขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ ลากกดไปตรงนี้นะคะ ให้ด้านหลังเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมตรงเนี้ยขึ้นมา ทะลุผ่าน ทะลุผ่าน ขึ้นมา เห็นไหมคะ ทะลุผ่านออกไปด้านหลังก็จะเป็น 3 หลักตรงนี้นะคะ พอเราได้3หลักแล้วเราก็หมุน เกี่ยวไหมออกไป ให้เหลือ2หลัก เหมือนพันหนึ่งครั้ง พอเหลือ2หลักแล้วเห็นไหมคะ เหลือ2หลัก แล้วก็หมุนอีกทีจะเป็น1หลัก พอดีข้างหลังเห็นไม่ชัด มาด้านหน้า เราจะคล้องหน้าในหลักเดิม ฉะนั้น1หลักอ่ะ เราจะมีคล้องหลังกับคล้องหน้านะคะ1หลักเราจะมีคล้องหลังกับคล้องหน้านะคะ ตอนนี้เรามาทำคล้องหน้าโดยหลักเดิมนะคะ หลักเดิมก็คือหลักโซ่เมื่อกี้แหละค่ะ หลักเดิม เราก็หมุนไหมเนหมุนไหมนะคะ แล้วก็มาคล้องหน้า คล้องหน้าก็จะกดไปอย่างนี้ เราจะไปหาหลักนี้ หลักเดิมก็คือแบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ สังเกตเข็มดีๆนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเกี่ยวไปด้านหลังหลัก นี่ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็น3หลักแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วเราก็ให้เหลือ2หมุน ควักให้เหลือ2แล้วก็ควักให้เหลือ1นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ พอเข้าใจใช่ไหมคะ เอาใหม่นะคะ ต่อไปหลักต่อไป หลักต่อไปก็จะเป็นหลักนี้ หลักนี้นะคะ หลักนี้ ให้คล้องหลังแล้วก็คล้องหน้า เมื่อกี้เราหลังหน้าแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ต้องหลังหน้าเหมือนเดิมนะคะ เราจะหน้าก่อนหลังไม่ได้นะคะ หมุนหลักปุ๊บ คล้องหลังก็คือไปด้านหลัง ตรงนี้นะคะ ทิ่มมาด้านหน้า แล้วก็ไปด้านข้าง จะเป็นแบบนี้ นะคะ ช้าๆนะคะ ให้ดู ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำ แล้วก็ ดึงไหมออกมา ไม่ให้ดึงมาด้านหน้านะคะ ดึงไปด้านหลัง เขาอยู่หลัง เขาก็ต้องไปด้านหลังนะคะ จะเป็นเช่นนี้นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ แล้วก็เหลือควักไหมให้เหลือ2 ให้เหลือ1 เอาใหม่นะคะ ต่อไปมาด้านหน้านะคะ หลักเดิมนะคะ หมุนไหมปุ๊บ มาคล้องหน้าหลักเดิมนะคะ ก็จะแหวกๆนิดนึง อันนี้จะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะคะ ดันไหมขึ้นมาให้เป็นด้านหน้า อย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็เราก็ดึงไหมออกมา ทะลุผ่าน เห็นไหมคะ ทะลุผ่าน ด้านหลังก็จะทะลุผ่านเหมือนด้านหน้าอย่างเงี้ยนะคะ แต่ด้านหน้าจะเห็นในกล้องจะเห็นชัดกว่านะคะ หมุน1 แล้วให้เหลือ2 แล้วก็ควักไหมให้เหลือ1 อีกครั้งหนึ่งนะคะ หมุนใหม่ปุ๊บ หลักถัดไป ด้านหลัง ไปด้านหลังเลยค่ะ ไม่ใช่มาด้านหน้านะคะ ไปด้านหลังเลย ด้านหลัง เห็นไหมคะ ทิ่มออกมาแล้วก็ทิ่มเข้าไป ให้เป็นหลัก นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ลากผ่าน เนี่ยค่ะ อันนี้ให้ดูด้านหลัง ลากผ่าน ลากผ่านออกไป เห็นไหมคะ เนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างหลัง เขาจะไม่มายุ่งอะไรกับด้านหน้าเลย นะคะ แล้วก็ ควักให้เหลือ2 ให้เหลือ1ต่อไปด้านหน้า ปุ๊บ คล้องหน้านะคะ หลักเดิม อย่าลืมนะคะ หลักเดิมแล้วก็อย่างนี้ ด้านหน้าจะง่ายหน่อย เขาก็จะมาอยู่ด้านหน้า เขาจะไม่ไปด้านหลัง เห็นไหมคะ ด้านหน้าหมด แล้วก็เคาะ ดัด ควักไหมมานะคะ ก็จะเป็น3หลักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ควักให้เหลือ2 ควักให้เหลือ1 เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จะเริ่มขึ้นลายแล้ว นะคะ หลังหน้า หลัง หน้า หลัง หน้า พอเข้าใจไหมคะ อันนี้ลองทำกันไปเลยนะคะ ด้านหลังควักออกไป นะคะ ดึงไหมเยอะๆนะคะ ดึงไหมเยอะๆนะคะ แล้วก็ทำแบบเบามือมากๆ ไม่งั้นจะเป็นหมวกเล็กไปเลยนะคะ สังเกตไหมคะ การจับไหมจะจับแบบนี้ จะไม่มาหมุนหมุนไหม เพราะตรงเนี้ยมันจะทำให้มันตึงแล้วมันเล็กมันแน่น เราจะจับไหมโดยที่แบมือนะคะ เราจะคล้องไหมจากนิ้วก้อยผ่านนิ้วนางนิ้วชี้แล้วก็ขึ้นมา เราจะใช้นิ้วก้อยค่ะเป็นตัวล็อกไหม ถ้าใครอยากฝึกก็อยากให้ฝึกวิธีนี้ก่อนนะคะ เพราะทุกๆคลิปที่ทำมาจะสอนให้จับไหมแบบนี้นะคะ เวลาเราดึงไหมเขา จะมาตามมือเราเลยค่ะไหมอะค่ะ แรกๆอาจจะไม่ถนัดด้วยความเคยชินนะคะ แต่ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะถนัดเองอะคล้องไหมนะคะ แล้วก็คล้องไปด้านหลัง นะคะ ดึงไหมขึ้นมานะคะ ต่อไปคล้องหน้า นะคะ ทำเช่นนี้จนจบแถวนะคะ จาก 20 หลักนะคะ ตอนนี้เราขยายแถวแล้วก็จะเป็น 40 หลักนะคะ อย่าลืมนะคะ คล้องหลังกับคล้องหน้าในหลักเดิมนะคะ นี่คือการขยายจาก 20 เป็น 40 นะคะ ทำบ่อยๆค่ะ อันนี้เป็นการเสริมสร้างสมาธิ อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ถ้าใครเก่งแล้วเราก็ ถักไปนะคะ เปิดบทสวดมนต์ไปนะคะ ทำให้จิตเรามีสมาธิ มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะได้หลายๆต่อนะคะ แล้วก็เราก็สามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์ อย่าลืมนะคะ ทำแบบเบามือมากๆเลยนะคะ เบาแบบดึงไหมเยอะๆเลยค่ะ ให้เขาหลวมๆนะคะ ต้องดึงไหมแบบเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ช่วงเราคล้องปุ๊บ ตอนช่วงเราดึงไหมตรงเนี้ย ดึงให้แบบเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ โทษที ดึงมาเยอะๆเลยค่ะ ดึงขึ้นมาเลยนะคะ นะคะเหลืออีก2หลักนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ โอเคจะจบด้วยหน้านะคะขึ้นหลังแต่ก็จะจบด้วยหน้าเสมอนะคะเนี่ยพอจบแล้วก็จะเป็นเช่นนี้นะคะต่อไป วิธีปิดแถวก็คือตอนนี้เราจะมาใช้หลักโซ่แล้วค่ะหลักโซ่ เป็นโซ่ที่3คือด้านบนสุดนะคะเราก็กดลงไป แล้วก็ ดึงไหมออกมา ลากผ่านไปเลยนะคะนี่ เป็นการปิดแถวก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะลายจะเริ่มนูนขึ้นมาละก็ลายนูนก็จะเป็นลายข้างหน้าลายข้างหลังจะเป็นเช่นนี้ นะคะ ด้านหลังอันนี้ลายหน้าจะเป็นการคล้องหน้านะคะ โอเค ก็เดี๋ยว ขอพบกันคลิปถัดไปแล้วกันนะคะในการทำแถวที่3นะคะสวัสดีค่ะ